WATCHEVER สวัสดีครับ สหายนักผจญภัย พร้อมหรือยังสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับแรงงานและสมุดบันทึก อาวุธลับสู่การเป็นเศรษฐีใน Albion Online แน่นอนว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปที่หัวข้อที่น่าตื่นเต้นนี้ไปด้วยกันครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแรงงานคืออะไรวะ ก็นะครับแรงงานคือ เอ็น พี ซี ที่เราสามารถจ้างเขามาเพื่อช่วยเหลือในงานต่างๆ เช่นการเก็บเกี่ยวทรัพยากรหรือการ craft นะครับไปจนถึงการหา silver เลยนั่นเอง พวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับลูกสมุนส่วนตัวของเราที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อหาของมาให้เรานั่นเองครับ โอเค ตอนนี้เรารู้กันแล้วนะครับว่าแรงงานคืออะไร ว่าด้วยเรื่องของการจ้างแรงงานกันบ้างดีกว่า เราสามารถจ้างแรงงานได้ผ่านหน้าต่างตั้งค่าของบ้านเราเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการไปซื้อแรงงานใน market ซึ่งวิธีนี้เราจะสามารถจ้างแรงงานที่ tier สูงได้เลยนั่นเอง แต่อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องมีที่อยู่ให้แรงงานของเราด้วย ก็คือบ้านบนเกาะส่วนตัวนั่นเอง หรือบนเกาะกิวของเรานะครับ ได้เวลาเสียเงินอีกแล้ว สร้างบ้านตกแต่งบ้านให้พร้อมอยู่สำหรับแรงงานของเราครับ เอาละตอนนี้แรงงานของเรามีบ้านแล้วนะครับ ถึงเวลาของสมุดบันทึกกันบ้าง คิดซะว่าสมุดบันทึกเป็นเหมือนกับรายการของที่ต้องทำ เพียงแค่พกสมุดติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ เวลาที่เราจะไปเก็บทรัพยากรครับของหรือล่า monster แล้วนำมาให้แรงงาน พวกเขาก็จะทำตามสมุดที่เรามอบหมายให้เลยนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ค่าความสุขและผลประกอบการของแรงงานนะครับ เวลาที่ค่าผลประกอบการสูงเนี่ยเขาก็จะให้ทรัพยากรเรามากขึ้น ดังนั้นเตรียมเฟอร์นิเจอร์ชั้นเยี่ยมไว้พร้อม และอย่าลืม trophy ที่ตรงกับประเภทของแรงงานด้วยครับ เพิ่มค่าความสุขของแรงงานให้ทะลุหลอด เพื่อทรัพยากรที่ทะลุเป้า ผลประกอบการที่ได้จากแรงงานในแต่ละ tier ก็แตกต่างกันมากเลยนะครับ ยิ่งแรงงาน tier สูงเนี่ยก็จะยิ่งให้ของที่ดีขึ้นและมากขึ้นอีกด้วย เพิ่มค่าความสุขให้เยอะที่สุดเพื่อให้ได้ของที่จำนวนมากขึ้น และค่าประสบการณ์ของแรงงานที่มากขึ้นด้วย เมื่อแรงงานทำงานเสร็จทุกๆครั้งเขาก็จะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นนะครับ อย่างแรกคือเตียงที่ tier เท่ากันหรือมากกว่าแรงงาน ตามจำนวนแรงงานในบ้านเลยนะครับ ถ้ามีแรงงาน สี่ คนก็เตียง สี่ อันนั่นเอง และโต๊ะทำงานที่ tier เท่ากันหรือมากกว่าแรงงาน หนึ่ง ตัวต่อแรงงาน สี่ คนนั่นเองครับ ทางด้านของ trophy ให้ใช้ตามอาชีพของแรงงานนะครับ หนึ่ง อันสำหรับทุกๆ tier ได้เลย และ trophy Generalist ที่เป็นรูปสมุดหนังสือ หนึ่ง อันสำหรับทุกๆ tier เช่นกันครับ สำหรับเทคนิคง่ายๆนะครับที่จะทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้แรงงานเนี่ยก็คือการจ้างแรงงานที่ตรงกับกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำที่สุดในเกมนะครับ เช่น หากเราเก็บแร่เป็นประจำเลยเนี่ยก็จ้างแรงงานขุดแร่นะครับ หรือหากเราตัดไม้เป็นประจำเนี่ยก็ให้จ้างแรงงานตัดไม้นั่นเอง เพื่อให้เวลาการเล่นของเรานะครับเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสหายนักผจญภัยเพียงแค่มีแรงงานและสมุดบันทึก เท่านี้เราก็มีอีกหนึ่งคู่หูที่ช่วยปูทางไปสู่การเป็นเศรษฐีกันแล้ว ยังรออะไรกันอยู่อะ รีบไปจ้างแรงงานได้แล้วครับ และเหมือนเดิมขอบคุณที่รับชมครับผมหากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไป ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆ ยังไงวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ